บริษัท ควอลิตี้ มิเนอรัล จำกัดมหาชนครับจัดประชุมรับฟังเสียงของประชาชนครั้งที่ 2 โครงการทำเหมืองแร่แคลไซต์ในพื้นที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรีครับเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจในมาตรการต่างๆของบริษัท ที่ศาลาวัดถ้ำเต่า ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นางนิรมน อัศวกุล รองกรรมการผู้จัดการบริษัท ควอลิตี้ มิเนอรัล จำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายบุญถิ่น โมนาติ ผู้จัดการฝ่ายเหมืองบริษัท ควอลิตี้ มิเนอรัล จำกัดมหาชน นายดิเรก รัตนวิทย์ กรรมการผู้จัดการและผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อม จากบริษัท ท็อปคลาส คอนซัลแทนท์ จำกัด ผู้แทนจากส่วนราชการและภาคประชาชน ร่วมการประชุมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นครั้งที่ 2 สำหรับโครงการทำเหมืองแร่แคลไซต์ของบริษัท ควอลิตี้ มิเนอรัล จำกัดมหาชน ทั้งนี้ครับทางบริษัทได้ดำเนินการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ 1 ไปแล้ว เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาเพื่อขออภัยครับ <coughs> ขออภัยครับ เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอโครงการและขอบเขตการศึกษา และในครั้งนี้ทางบริษัทได้ดำเนินการศึกษาและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมจนเกือบสมบูรณ์แล้ว จึงได้กำหนดให้มีการประชุมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นครั้งที่ 2 เพื่อรับฟังความเห็นต่อจากการจัดทำร่างรายงาน และมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจในรายงาน และมาตรการต่างๆของบริษัทในการดำเนินโครงการครับ